เผยสองทีมพรีเมียร์ลีกสนใจคว้าดาวรุ่งบราซิลค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร สืบเนื่องจากรายงานของนักข่าวชื่อดังฟาบริซิโอ โรมาโน ได้ออกมาระบุว่าสองยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอย่างแมนยูไนเต็ดกับเชลซีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของแข้งวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ ภายหลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับฟลาเมงโก โดยกองกลางตัวรุกรายนี้เติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของฟลาเมงโกก่อนได้รับโอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่ของทีมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยในฤดูกาลนี้นอกจากนั้นยังสามารถทำประตูแรกได้แล้วในเกมที่พบกับมังกูแอตเลติโกคลับ ส่งผลให้กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟลาเมงโกที่ยิงประตูให้ทีมได้ ซึ่งจากรายงานระบุว่าลอรามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร สี่สิบสาม ล้านปอนด์ในสัญญาของแข้งรายนี้กับฟลาเมงโก โดยข้อตกลงนี้ของเขาจะไปสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาแข้งวัย สิบเจ็ด ปีได้เซ็นสัญญากับ อาร์ โอ ซี Nation Sport ซึ่งเป็นเอเจนซี่ของแรปเปอร์ชื่อดังอย่าง เจ ซี รวมไปถึงเพื่อนร่วมชาติอย่างวินิซิอุส จูเนียร์ ลูคัส ปาเกตา กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ และเอนดริก ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวขอบสนามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ